น้องๆน้องๆว่ายังไง
น้องๆกลุ่มนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นวัย
เขาบอกว่าอะไรคุณบอกว่าวัยรุ่นฟันน้ำนม
อยู่แค่ระดับประถมอะค่ะเด็กประถมจะทำอะไรอย่างที่คุณว่าเอาจริงๆดิฉันก็ไม่ได้ทำอะไรได้ขนาดนั้นดิฉันก็ทำเป็นเก่งไปแต่กลุ่มนี้เนี่ยเขาว่าเก่งคนเดียวเนี่ยมันไม่เท่ากับเก่งด้วยกันหลายๆคนเพราะว่าเวลาเรารวมทีมรวมฟอร์มวงดนตรีกันมันจะต้องมีการฝึกซ้อม
โอ้โห อ๋อ ครับ อ่า
เราต้องเข้าจังหวะกันได้แล้วก็ต้องรู้ว่ารับส่งอะไรกันตรงไหนให้ไปดูค่ะว่าฝีมือการเล่นดนตรีวงนี้จะเป็นยังไงวัยรุ่นฟันน้ำนมค่ะ
ครับ
โอ้โห
ไงล่ะ
เบสหรือกีตาร์คุณดิม
กีตาร์จ้ะ
ที่ขอบคุณมากฉันไม่
น้องคนเสื้อดำใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ที่กางเกงสีดำอะ
ใช่กีตาร์
กีตาร์ใช่ไหมโอ้โหอ้าวนี่แหละค่ะ
โอ้โห นี่คุณผู้ชมเป็นไง
นี่ ที่
ฝีไม้ลายมือเขาถือว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วก็เพลงที่เลือกเล่นเนี่ยเป็นเพลงของวง bodyslam นะเพลงที่ชื่อว่ายาพิษเพลงนี้เนี่ยถ้าไม่แน่จริง
อ๋อ
ถ้าเล่นออกไปแล้วเนี่ยโอ้โห มันจะดูกลายเป็นแบบว่าโอ้โหมันไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงแล้วดูค่ะ
แต่ว่าดูลีลาของน้องๆวงนี้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาครับอายุอานามเนี่ยยังไม่ถึงเลข10เลยอ่ะคุณผู้ชม
ไม่ธรรมดาจริงๆ ยังเลขตัวเดียวอยู่แล้วดูลีลาน้อง
โอ้โหแล้วดูเฉพาะมือกีตาร์เนี่ย
ที่ใส่กางเกงขาสั้นสีดำมาด้วยนะคะ
คือเราเห็นเลยว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากพี่ยอดมือกีตาร์วงบอดี้สแลมชัดๆเลยอ่ะ
นี่ มีซู
เนี่ยทั้งทรงผมทั้งลีลาทั้ง การจับกีตาร์ทั้งการโยกหัวทั้งการใส่
โอ้ยเท่จังเลย
wristband ที่ข้อมือด้วยเนี่ยดูฮะโอ้โหเป๊ะเลยอ่ะ
ค่ะแหม ถูกใจพี่ดีมก็เลยสายร็อกอยู่แล้ว
โอ้ถูกใจเลยลูกเอ้ย
ถูกใจเลยเอาจริงดิฉันเห็นแล้วเนี่ยนะ
นี่
นี่ชอบตอนที่แบบควงหัวแบบศีรษะหมุนเนี่ยหรอกโอ
แม่โอ้โห นี่ โอ้โหดีไม่ควงกีตาร์ด้วยลูกเอ้ยนะ
้ ย แล้วกีตาร์ที่ใช้เนี่ยถ้าดิฉันเข้าใจไม่ผิดเนี่ยก็เป็นแบบของผู้ใหญ่ไหมใช่ไหม
อ่ะถูกต้อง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 
ของผู้ใหญ่ที่ใช้ก็เลยเพราะเนี่ยขนาดเนี่ยเท่าที่ดูนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องที่กำลังเล่นกีตาร์เนี่ยนะโอ้โห
โอ้โห แม่
ลีลาไม่ธรรมดาจริงๆนะไม่ทำ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ดิฉันบอกนิดนึงดิฉันเคยเห็นดิฉันเคยดูตอนที่ฉันไปสยามสแควร์
เอาจริงเหรอ อันแน่วัยรุ่นยุคนี้ไปสยามด้วย
เราก็ไปเด็กหยามเหมือนกันเราเคยไป
โอ้ยวัยรุ่นเว้ยวัยรุ่นเว้ย
ดิฉันเคยไปดูและดิฉันยังประทับใจเลย
อ๋อไปเคยดูน้องวงนี้เลยเหรอ
ดิฉันไม่รู้เนี่ยนะตอนที่เราว่าจะเป็นวงที่เคยเห็นคือตอนที่ไปอ่ะเล่าให้ฟังว่าอุ้ยทั้งชาวต่างชาติทั้งวัยรุ่นเด็กสยามนี่เขาไปเดินกันมุงดูพอน้องเขาขึ้นปุ๊บพาทุกคนไปอยู่ในแบบบรรยากาศของความสนุกความมัน
โอ้โห
และที่ต้องชื่นชมสุดๆรู้ไหมคือใคร
ครับคือ
คือผู้ปกครองค่ะ
อ๋อคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเป็นสาย support อย่างมากเราสัมผัสได้ถึง
โอ้โห คือ
คือผู้ปกครองค่ะ
อ๋อคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเป็นสาย support อย่างมากเราสัมผัสได้ถึงพลังงานบวกนะบวกที่ว่าไม่ได้หมายถึงแบบจะอะไรเงี้ย
โอ้โห ครับ อ๋อจะเอาเป้าเอาเป้าไม่ใช่
ไม่ support ลูกสุดๆบางคนก็ถ่ายภาพบางคนก็ถ่ายวิดีโอนะ
อืม คลิปวิดีโอไปลงในโลกโซเชียลใช่ไหม
แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆเขาได้ใช้ความสามารถในการที่จะได้รับสินน้ำใจนะจากบางคนที่เอายื่นแบบแบงค์บ้างอะไรบ้าง
ครับ นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ วงของน้องเนี่ยเขาชื่อว่าวงไม่มีชื่อหรือถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ค่ะ
no name band
No name เหรอ
No name band no name band นะครับผมก็คือสมาชิกเนี่ยมี
ค่ะ
6 คนด้วยกัน นักร้องนำเนี่ยสุดหล่อนะชื่อน้องยูกินะครับมือกลองชื่อน้องจิมมี่มือคีย์บอร์ดชื่อน้องโปรดนะครับมือเบสชื่อน้องแม็กแล้วก็น้องพาคินเป็นมือกีตาร์นะครับโดยนักร้องมือกลองแล้วก็มือกีตาร์อายุเพียงแค่8 ขวบเท่านั้น
8 ขวบนี่ถ้าเกิดว่าเรียนก็ประมาณสักป.
ป.2 ป.3 ไม่เกินเนี้ย
หุย
นั่นไงผมถึงบอกเลยว่าตอนป.2 ป.3 ผมยังขุดหลุมดีดลูกแก้วอยู่เลยคุณแน่
ดิฉันก็โยนมาเก็บอยู่เหมือนกันอะ
บางทีผมก็ไปเล่นหมากเก็บกับเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยใช่บางทีก็กระโดดยางก็มีแล้วก็มือ้เบสเนี่ยอายุ9ขวบแต่ว่าถ้าจะอายุเยอะหน่อยก็คือมือคีย์บอร์ดอายุ11ปีเป็นพี่ป.5
นี่นะนี่แต่ว่านี่ความสามารถ โอ นี่ก็ถือว่าแบบเก่งมากๆนะชื่นชมมาก่ๆคือน้องๆเขาเนี่ยนะคะรวมตัวกันค่ะผ่านที่โรงเรียนเนี่ยแล้วเจอกันครั้งแรกนะเมื่อกรกฎาคม67ที่ผ่านมา
ใช ครับ โอ้เพิ่งรวมตัวกันได้ไม่นานนะ
รวมตัวกันไม่นานแล้วซ้อมกันแค่2 ครั้ง
ครับ
แสดงครั้งแรกที่สยามสแควร์แสดงว่าครั้งแรกที่น้องไปฉันอาจจะไปด้วยก็ได้นะวันนั้นพอดีเลย
โอ้ โอ
แล้วไปอีกรอบนึงค่ะ28
้
กรกฎาคมนะ
ครับ
โชว์3เพลงคือเดี๋ยวนี้ถ้าใครไปสยามเราก็ต้องบอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันกลายเป็นพื้นที่สีขาวสำหรับเด็กๆมาแสดงความสามารถใครมีวงใครอยากจะโชว์อะไรก็ไปค่ะ
ครับ อ๋อ
ถึงแม้จะซ้อมน้อยนะนักร้องก็ไม่เคยคือน้องเขาจะเป็นสไตล์เด็กอินเตอร์นิดนึงนะ
อืม
ไม่ค่อยได้ฟังเพลงไทยอะไรมาก่อนเนี่ย
คือเนี่ยนักร้องนำไง
บางทีก็จำเนื้อเพลงได้บ้างไม่ได้บ้าง
นักร้องนำชื่อน้องเวลา
น้องเวลาใช่ไหมคะ
จริงๆเขามีคลิปที่ร้องเพลงต่างชาติด้วยไงถ้าเพลงต่างชาติเพลงฝรั่งเนี่ยก็คืออาจจะแบบว่าเข้าปากมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเพลงไทยก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้วนะใช่ใช่ใช่
มีไหมคะเรามีคลิปไหม อ๋อ ถือว่าทำได้ดีนะแล้วก็จังหวะดีมากๆก็
อืม
ถึงแม้จะซ้อมน้อยแต่ว่า The Show must go on ค่ะแสดงจบก็สร้างความประทับใจให้กับแบบ
โอ้โหนี่
ทุกคนที่ได้มาชมเป็นอย่างมาก
ครับ
แล้วก็นี่คือคนที่เขาเอามาแชร์กันในโซเชียลเข้าไปดูกันได้นะคะ TikTok
เก่งนะเก่งนะใช่
นะจนกลายเป็นไวรัลเลยนะคะหรือว่าถ้าใครอยากจะไปให้กำลังใจน้องๆน้องก็มีเพจเป็นของตัวเองด้วยนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็เข้าไปได้
No Name Band ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ No Name Band นะครับ Official ในช่อง TikTok นะครับแล้วก็ใน Facebook ก็ชื่อพิมพ์ภาษาไทยเลยว่าวงไม่มีชื่อ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีงานโชว์โดยเฉพาะหลักๆก็น่าจะไปอยู่ที่สยามสแควร์นะเพราะว่าไปโชว์กันในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็เรียกว่าไปให้กำลังใจไปสนับสนุนทุนการศึกษาน้องได้
ค่ะ และที่เห็นบนเวทีอันนี้ล่าสุดเลยนะคะวันเด็กที่ผ่านมาน้องๆไปที่งานวันเด็กศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดงน่ารักมากและชื่นชมนะคะแล้วก็ต้องชื่นชมคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่สนับสนุนให้ลูกๆเขาได้มีความสุขนะนอกเหนือจากการเรียนหนังสือแล้วเนี่ยดนตรีก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้จิตใจของลูกๆเนี่ยอ่อนโยนแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิต
เก่งมากเลยนะ ครับ ครับ เก่งมากเลยอ่ะ
นะชื่นชมชื่นชมนะคะ
ชื่นชมมากเลยนะครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าขอบคุณจากใจเลยสำหรับผู้ชมทุกคนแฟนคลับตอนนี้มีแล้วนิดนึงนะคะ
ครับ เท่าไหร่จ๊ะยอดวิว
<laughs> ยอดวิวไม่ธรรมดานะ 1,600,000 วิวเข้าไปแล้วค่ะ ชื่นชมน้องๆนะคะก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองรักด้วยกันแล้วกันนะคะ
นี่ผมทำ TikTok มาอยู่หลายคลิปเหมือนกันนะผมได้เต็มที่แสนวิวนะนี่น้องแป๊บๆเองได้ล้านกว่าเลยนะไม่ธรรมดานะ
นี่ โอ้อันนี้อวดหรือว่าอะไรเงี้ยอะไรขิงหรืออะไรเงี้ย
อันนี้ผมไม่ได้